สวัสดีครับ พบกับช่อง Sunshine ในข่าววันนี้นำเสนอข่าวปัญหาสังคมฟังไว้เป็นอุทาหรณ์จะได้ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอข่าวศาลตัดสินคดีบัตรเครดิต รายละเอียดของคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 ผู้เสียหายได้รับโทรศัพท์จากมิจฉาชีพ อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน เตือนผู้เสียหายว่าต้องชำระภาษีที่อยู่อาศัย วันนี้เป็นวันสุดท้าย โดยเสนอให้ชำระเงินผ่านช่องทางออนไลน์ มิจฉาชีพที่โทรมามีข้อมูลเกี่ยวกับเลขที่โฉนดที่ดินทำให้หลงเชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริง จากนั้นผู้เสียหายได้เพิ่มเพื่อนผ่านไลน์กดลิงก์เพื่อดาวน์โหลดแอป และกรอกข้อมูลส่วนตัว ระหว่างรอยืนยันตัวตนผู้เสียหายเกิดสงสัย เลยหยุดดำเนินการพร้อมกับปิดโทรศัพท์ แต่ก็พบว่าช่วงเวลาดังกล่าวบัตรเครดิตของตน ถูกใช้ในการขอเพิ่มวงเงิน และเบิกถอนเงินสด 2 ครั้งรวมเป็นเงิน 35,000 บาท จากนั้นเงินถูกโอนออกไปยังบัญชีอื่นที่ไม่รู้จัก หลังจากรู้ตัวผู้เสียหายพยายามขอความช่วยเหลือจากผู้ให้บริการบัตรเครดิต แต่ได้รับคำแนะนำว่าให้ไปแจ้งความเพียงอย่างเดียว ต่อมาผู้เสียหายถูกธนาคารบัตรเครดิต ฟ้องเนื่องจากไม่ชำระค่าบริการตามรายการที่ถูกมิจฉาชีพเบิกถอน ผู้เสียหายจึงมาร้องเรียนที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค และมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค ได้ส่งเรื่องไปยังสภาผู้บริโภค เพื่อให้ช่วยเหลือด้านคดี จนกระทั่งเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2567 ศาลแขวงระยองได้มีคำพิพากษายกฟ้อง โดยสรุปสาระสำคัญได้ 4 ประการดังนี้ 1. หลังจากเกิดเหตุผู้เสียหายได้รีบแจ้งธนาคารบัตรเครดิตทันที ซึ่งเป็นสิ่งยืนยันว่าผู้เสียหายได้รีบดำเนินการเมื่อทราบเหตุ แต่เมื่อธนาคารทราบเรื่องจากผู้เสียหายแล้ว กลับเพียงแจ้งให้ไปแจ้งความกับตำรวจ และไม่ได้ดำเนินการอื่น เพื่อปกป้องไม่ให้เงินถูกโอนถ่ายไปยังบัญชีอื่นๆ 2. เงินที่ถูกโจรกรรมเป็นเงินของธนาคารบัตรเครดิต ไม่ใช่เงินของผู้บริโภค 3. ธนาคารบัตรเครดิต เป็นผู้ประกอบธุรกิจที่ให้บริการทางการเงิน และเป็นเจ้าของเงินที่ถูกคนร้ายโจรกรรมไป สามารถสร้างเครือข่ายร่วมกับธนาคารหรือสถาบันการเงินอื่น ๆ เพื่อระงับหรืออายัดเงินดังกล่าวไว้ชั่วคราว เพื่อตรวจสอบได้ แต่กลับไม่รวมกลุ่มกันเพื่อยกระดับการป้องกันภัยทุจริตดังกล่าว 4. แนวนโยบายบริหารจัดการภัยทุจริต จากการทำธุรกรรมทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทย ระบุถึงเรื่องการบริหารจัดการภัยทุจริต จากการทำธุรกรรมการชำระเงินผ่านบัตร โดยข้อ 3.2 กำหนดชัดเจนว่า กรณีเหตุการณ์ทุจริตที่มีผู้ถือบัตรได้รับความเสียหาย ที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมชำระเงินผ่านบัตร และมีเหตุอันเชื่อได้ว่าไม่ได้เกิดจากความผิดของผู้ถือบัตร หรือผู้ถือบัตรไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้ให้บริการต้องเยียวยาความเสียหายให้แก่ผู้ถือบัตรอย่างครบถ้วนคำพิพากษาของศาลแขวงระยองถือเป็นมาตรฐานในการคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งกำหนดหน้าที่ของผู้ให้บริการบัตรเครดิต จะต้องมีความรับผิดชอบต่อเงินที่ถูกโอนออกไปจากภัยทุจริต ไม่ใช่มาฟ้องคดีให้ผู้บริโภครับผิด ครับ ก็เป็นคำพิพากษาที่ชัดเจนมากเลยนะครับ ต่อไปก็ไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าใครจะต้องรับผิดชอบ ส่วนผมเนี่ยชอบข้อ 2 มากนะครับ เงินที่ถูกโจรกรรมเป็นเงินของธนาคารบัตรเครดิต ไม่ใช่เงินของผู้บริโภค ทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นคนที่ได้ดูได้ฟังข่าวนะครับว่าเขามีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง ความคิดเห็นที่ 1 ชอบการตัดสินของศาลมาก เงินธนาคารไม่ใช่เงินของเจ้าของบัตรทำไมเงินตัวเองไม่ระงับเอง ความเห็นที่ 2 ศาลตัดสินได้ยุติธรรมมาก เพราะธนาคารมีแต่จะโยนความผิดให้ผู้บริโภค ความเห็นที่ 4 ต่อไปธนาคารจะได้ดำเนินการเร็วขึ้น แต่ก่อนเกิดเหตุอะไรก็ให้ไปแจ้งความก่อน กว่าจะไปถึงสถานีตำรวจและเอาใบแจ้งความไปติดต่อธนาคาร เงินก็หมดบัญชีแล้ว ความคิดเห็นที่ 5 ประเด็นคือเขาแจ้งธนาคารทันทีแล้ว แต่ธนาคารมัวแต่ให้เขาไปแจ้งความ ถ้าธนาคารรีบระงับก่อนอาจจะทัน เพราะบัตรเครดิตมันมีหน่วงเวลาให้ตรวจสอบความเห็นที่ 6 ธนาคารต้องไปไล่เบี้ยกับเจ้าหน้าที่ธนาคารที่รับแจ้งแล้ว แต่ไม่ทำอะไรนอกจากให้ไปแจ้งความ ความคิดเห็นที่ 7 อยากรู้มิจฉาชีพมันไปได้ข้อมูลมาจากไหน ความคิดเห็นที่ 8 กรมที่ดินควรรับผิดชอบด้วย เพราะข้อมูลหลุดมาจากกรมที่ดิน ความเห็นที่ 9 กรมที่ดินไม่มีหน้าที่เรียกเก็บเงินภาษีที่ดิน ภาษีที่ดินจะเก็บโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ความเห็นที่ 10 นี่ก็เป็นเหตุผลที่รัฐบาลควรเดินหน้าเรื่องเงินที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก ธนาคารต้องรับผิดชอบทั้งหมด ธนาคารจะได้กระตือรือร้นหาวิธีป้องกัน ครับนั่นก็เป็นความเห็นที่คัดมาให้ฟังกันนะครับ ท่านผู้ฟังฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความเห็นเข้ามาคุยกันได้นะครับ ก่อนจะจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ